ทางกรมบังคับคดีนะคะก็ทำใบเสร็จรับเงินสำหรับตัวระบบการยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้นนะคะซึ่งบริการนี้เนี่ยครอบคลุมการสร้างเอกสารอิเล็กทรอนิกส์การลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการลงรายชื่อการลงลายมือชื่อดิจิทัลด้วยใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งบริการดังกล่าวนะคะก็ได้ดำเนินการภายใต้กฎหมายและมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง และได้ดำเนินการร่วมกับทางสำนักงานกพรและสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็ขออนุญาต นำเรียนรายงานความคืบหน้าด้วยความเคารพค่ะขอบคุณค่ะ ทางกรมบังคับคดีนะคะก็ทำ ใบเสร็จรับเงินสำหรับตัวระบบการยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้นนะคะซึ่งบริการนี้เนี่ยครอบคลุมการสร้างเอกสารอิเล็กทรอนิกส์การลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการลงรายชื่อการลงลายมือชื่อดิจิทัลด้วยใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งบริการดังกล่าวนะคะก็ได้ดำเนินการภายใต้กฎหมายและมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง และได้ดำเนินการร่วมกับทางสำนักงานกพรและสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็ขออนุญาต นำเรียนรายงานความคืบหน้าด้วยความเคารพค่ะขอบคุณค่ะ